สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาดูวัว ที่เริ่มมีอาการป่วย ลัมปีสกินนะคะ ตัวนี้เริ่มมีอาการ ได้สามวันแล้ว ตอนแรกคิดว่าจะไม่เป็นนะคะในคอก นี้เริ่มมีอาการ ตอนนี้ ผื่นขึ้นนะคะ ตุ่มขึ้น เล็กน้อยไม่เยอะนะคะ ตอนนี้กินหญ้าได้ปกติ ตัวนี้ไม่ไม่มีไม่แสดงอาการกินได้ปกติไม่ซึม ค่ะ อันนี้ก็ใช้ยา ฉีดไปแล้วนะคะ แก้คันแก้อักเสบ ยาแก้ปวด ลดไข้ให้วัว นะคะ วัวในคอก เจอปัญหาแล้วขนาดไม่ได้ไปไหนนะคะเนี่ยอยู่แต่ในคอกในสวนตัวเอง ก็ยังเจอ มีเป็นตุ่มบ้าง เล็กน้อยยังไม่เยอะค่ะ ตอนนี้รักษาตามอาการไปก่อน นี่ คอกนี้ เป็นสิบสองตัวนะคะ แล้วก็ตัวใหญ่ตัวนี้ค่ะตัวผู้ ตัวนี้จะไม่มีผื่นขึ้นนะคะ ตัวนี้กินหญ้าได้ปกติแต่ว่าจะบวมนะคะคอบวม มีปัญหาคอบวม ก็ได้ฉีดยาไปแล้วนี่เป็นได้สองวันนะคะ ตัวที่สอง เนี่ยค่ะคอบวมมาก ไม่คิดว่าจะเป็นเหมือนกันค่ะ ฉีดยาไปแล้ว เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะว่าใช้ยาอะไรบ้างจะหายไหมรอดูอาการ อันนี้เพิ่งเป็นวันสองวันนี้ค่ะ วันนี้ก็จะได้ฉีดอีก เนี่ยค่ะ มากับแมลงจริงๆค่ะแมลงเยอะช่วงหน้าฝน ตัวใหญ่ด้วยตัวผู้ของเรา พ่อพันธุ์ ขอบคุณที่รับชมนะคะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าเป็นอาการวัวเป็นยังไงวันต่อไป ขอบคุณค่ะ